ใครเคยซื้ออะไรผิดบ้างคะ นี้แหละหนึ่งคนนะคะ แต่ต่อจากนี้จะไม่มีอีกแล้วละค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการหา Data Sheet นะคะ ของอะไหล่ของเราค่ะ ว่ามันหากันยังไง จริงๆอ่ะมันหาง่ายมาก แต่หาไปแล้วจะใช้ประโยชน์ยังไง นี่มีสถานการณ์มาเล่าให้พี่ๆฟังด้วยค่ะ จดตัวเลขอะไหล่ให้ครบทุกตัวและนำไป search ค่ะ
พอเราได้ตัวเลขนะคะ หรือว่าโค้ดของเขาแล้วนะ เราพิมพ์ไปเลยค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีมีขึ้นมาเลยนะคะ ไอ อาร์ เอฟ เอ็น Datasheet กดเข้าไปค่ะ หา Datasheet นะคะ มันมีข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะหาว่าไอตัวที่เรากำลังจะวัดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ อันนี้เขาก็บอกเลยนะคะ ว่าเขาคือนะคะ MOSFET ค่ะ เขาคือ MOSFET เนาะนะ โอเคดูจะมีบอกเลยนะว่า drain คือตรงนี้นะคะ ตรง drain เนี่ยไอ drain เนี่ยคือตรงกลางนะคะซอสอยู่ฝั่งนี้ค่ะ gate อยู่ฝั่งนี้นะ อะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้มันจะง่ายกับเรามากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางครั้งอะเรา ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นอะไร อย่างเช่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ที่นี้ได้เอามาอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะคะ เดี๋ยวนี้จะลองพิมพ์ดูเนาะ แล้วก็หา Data Sheet ให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่างสดๆเนาะ ซี เอส หนึ่งสองศูนย์ เอ็น นะคะ ศูนย์แปดนะคะ A ศูนย์แปด แล้วก็ เอ แปด นะคะ เขียนตามไปด้วยคำว่า data sheet โอเค ก็จะขึ้นมาให้เราดู เห็นไหมคะ ตรงนี้ N channel ด้วย โอเค เรารู้แล้ว อันนี้คือตัวที่เราจะต้องไปซื้อนะคะ อย่างเช่นอะไหล่บางตัวค่ะ ที่นี้ได้มานี่ก็ไม่รู้ว่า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 ตัวเขาอะคืออะไรนะ แล้วเราจะไปเรียกว่าอะไรดี เวลาเราเราไปเนี่ย บางทีนะคะ ช่างเขาจะถามเนาะ หรือว่าคนที่ขายเขาจะถามว่า เออ ในในระบบของเราเนี่ย มันสามารถรองรับได้ไม่เกินกี่โวลต์อย่างเงี้ยค่ะอ่ะฮะ มันบางครั้งเนี่ยอะไรมันไม่ได้มีเฉพาะเจาะจง มันบางครั้งต้องใช้ตัวแทน เราจะต้องรู้ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนแล้วว่า โอเค อะไรที่เราต้องการเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติประมาณไหน อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ตัวนี้นะคะ เป็นไงสู้ชีวิตไหมคะ ไอ อาร์ เอฟ แปดสี่ศูนย์ นะ เราลองดูนะว่าถ้าเกิดเรา search ใน Data Sheet เนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะ ไป เราก็ search คำว่า ไอ อาร์ เอฟ แปดสี่ศูนย์ Data Sheet นะคะ โอเค เขาขึ้นมาเป็นอะไรบ้างเนาะ นี่ก็จะมีรูปเยอะแยะเลยอ่ะ เป็นข้อมูลให้กับคนที่กำลังจะซ่อมนะคะ เขาก็จะเขียนมาก่อนแล้วนะคะ ว่าเป็น MOSFET อุ้ยง่าย ง่ายกว่าเดิมนะคะ เวลาเราไปซื้อจริงๆอ่ะ เราสามารถที่จะแบบถือเอาตัวอย่างไปซื้อได้เลยนะคะ แต่เราจะต้องรู้คุณสมบัติเขาเบื้องต้นอย่างอย่างตัวเนี้ยค่ะ เป็น MOSFET ใช่ไหมคะ แต่เขาอ่ะสามารถที่จะรับโวลต์ได้มากที่สุดก็คือ ห้าร้อย ดังนั้นอันเนี้ยเป็นจุดสำคัญนะ บางครั้งอ่ะเราเรานะคะ อย่างวันนั้นนี้ไปซื้อให้คุณพ่อ เขาถามว่า อะไหล่ตัวเนี้ยก็คือเป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แปดสี่ศูนย์ เขาถามว่าสามารถรับไฟได้มากกว่า สองร้อยไหมนะ เพราะว่าอะไหล่ของเขาเนี่ยมันมันมีอะไหล่ตัวแทน ซึ่งมันไม่สามารถรับไฟได้มากกว่า อุ้ย ซึ่งมันไม่สามารถรับไฟได้มากกว่าสองร้อยเราก็เอ๊ะ เอาไงดี เอามาก่อนละกัน กลัวมันจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเอามาเสร็จนะคะ ใส่ลงไป ปรากฏว่ามันใช้งานไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาการซื้ออะไหล่ อย่าลืมนะ ให้ดูคุณสมบัติของตัวของอะไหล่ด้วยนะ ว่าเขาอะสามารถทน ความดันนะคะ ได้มากน้อยแค่ไหน ยิ่งเรารู้คุณสมบัติเราไปหาอะไหล่มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้วไม่เสียเวลาด้วยค่ะ